อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสาน สิบสอง กันยายน หกเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้ามื้อนี้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มหาสารคาม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มุกดาหาร และก็ยโสธร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับเรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอนายูง น้ำโสม บ้านผือ เพ็ญ สร้างค่อม บ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เมืองปากชม จังหวัดเลย บ้านม่วง คำตากา เจริญศิลป์ วานรนิวาส จังหวัดสกลนคร นาท่ม บ้านแพง ศรีสงคราม ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมืองนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เลิงนกทา จังหวัดยโสธร เกือบทั้งจังหวัดของหนองคายและบึงกาฬ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ โอเค